ความมีอยู่ของจักรวาล จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้สึกกับ ชีวิต และในที่สุดเราก็ค้นพบความลึกลับของจักรวาล ในการตื่นรู้ของชีวิตในการตื่นรู้ของตัวเราเอง ความมีอยู่ของจักรวาล จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้สึกกับ ชีวิต หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกในขณะนี้ และมันคือที่มาของสุดยอดวิชาของการ จูนจิตที่เรียกว่าวิชา Warp Host หรือสุดยอดวิชา โค้ชจูนจิตหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตของผมตลอดเวลา ในการ สั่งสมบทเรียนในการแสวงหาคุณค่าและความหมายของชีวิตอย่างสุดหัวใจ ในสุดยอดวิชานี้ ที่พวกเราจะได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Spiritual Jumping เป็นการจูนจิตที่เราเรียกว่าการวาร์ปเข้าไปสู่ ความเร็วของแสง ด้วยการ ทำงานของจิตเพื่อค้นพบกระบวนการอำนาจอันเร้นลับของ Supernatural หรือว่าความเป็นสุดยอดมนุษย์